ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยได้หลายอยู่เครื่องกระยัง โอ้น่ะแค่อีพ่อพัว ล้างปลาก่อนพี่น้องล้างปลาก่อน โอ้ ล้างปลาล้างปลาล้างปลา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุคู่สุคนเด้อ มื้อนี้หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยหาปลา อยู่ใกล้ๆเถียงทุกคอยนี่ล่ะหาอยู่หากินตามประสา ตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา มาพี่น้องมานี่ไปหาปลาน้ำกันตึกสะดุ้งทางซอนพร้อมมื้อนี้ อ้ายลุย เดี๋ยวลงไปไล่ปลาอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาอยู่อุ้มนี่ แดดฮ้อนฮ้อนปลางอมคัก ยกมาก่อนถือคือบ่มื้อนี้ ถืออยู่บ่บาทนี่ ว้าวว้าวว้าว ว้ายถือคือเก้าพี่น้องเอ้ย ยังมีเบิดได้นี่ยังหลายอยู่ได้ป่านี่ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ปลาดุกปลาเค็งปลากระเดิด ปลาข้อ ไปได้ชอบได้ไปได้ ปลาใส่กระยังก่อน ได้อยู่พี่น้องเอ้ยได้อยู่ ปลามันอยู่ในอุ่มนี่พี่น้อง บุยใบบุยใบอยู่ ปลาอยู่ในอุ้มนี่ผู้ ทุกคนผู้ ไล่ปลาออกจากอุ้มก่อน อ้าว ถืออีบ่บานนี่มันก่อน ว้าวว้ายสะดุ้งขาดแล้วบัดนี้ ถือไหลพิลึกอันนี้ อ้ายสวนเธอเป็นกิโล ว้า โอ้ย เท่าไหร่พี่ลูกพี่น้องเอ้ยกู ยุบยุบอยู่ เอาปลาก้อนเอาปลาก้อนพี่น้องเอ้ย เอาไปไปแล้วไปไปแล้ว อ๋อหมานคักพี่น้องเอ้ยหมานหมานหมาน ปลาทั้งเบิด ตั้งสะดุ้งไว้อีกก่อน สอนบ่งอยู่อุ่มนี่ก่อน โอ้ยปลาไหล เอากระดูกเนาะ สองตัว ว้า ถืกหลายแท้พี่น้อง บ้านนี้พู้น โต ห้าโต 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 ห้าตัว ห้าตัว มันๆ เลย ยกเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ถืกแล้วบ่ โอ้ย ปลาซะยังหลาย มันมีออกจากอุ้มอันนี้พี่น้องเอ้ย พู้น บนบุยบายบุยบายอยู่ ยกเบิ่งอีกก่อน ถืกอยู่บ่ โอ้ ถืกคือเก่า อ๋อ โต ลึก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  หมาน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 